สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jane's here อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาลองใช้แล้วก็รีวิวนะคะ cushion แบรนด์หนึ่งนั่นเอง รู้สึกว่าแบบเราจะมีความเห่อมานิดนึงอะทุกคน มีกลิ่นนะ น่าจะเป็นกลิ่นแบบว่า แอลกอฮอล์หรือเปล่า แต่เนื้อผลิตภัณฑ์ใช้ง่ายมาก แล้วก็ดูผิวดิ ผิวสวยมาก ช้ำใจ ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาลองใช้แล้วก็รีวิวนะคะ cushion แบรนด์หนึ่งนั่นเอง นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ Maybelline Fit Me นะคะ ชื่อเต็มของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือ Maybelline Fit Me Matte and Poreless Cushion ซึ่งสีที่ตัวนี้มีให้เลือกก็จะมีทั้งหมด สาม สีนะคะ แต่ว่าเจนอะเลือกเบอร์ขาวสุดมานะคะ ก็คือเบอร์ หนึ่งสองศูนย์ นะคะ เป็นสีขาวอมชมพูนะ เขาจะมาในกล่องแบบนี้นะคะทุกคนนี่นะ แล้วก็อันนี้จะมี แกะแรงไปนิดนึงนะคะ อ่ามาในกล่องแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะมีเลขเฉดบอกอยู่นะคะ หนึ่งสองศูนย์อ๋อลืมบอกเจนได้เจ้าตัวนี้มาในราคาประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทเองนะทุกคน เพราะว่าแบบว่ากดมาจาก Lazada แล้วมันก็ลดอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ใน description box นะคะ เดี๋ยวให้ดูสภาพผิวก่อนนะคะ สภาพผิวตอนนี้เดี๋ยวบอกก่อนว่าเจนลงสกินแคร์แล้ว แล้วก็เจนเนี่ยเป็นคนผิวมันนะคะ แล้วก็ เอ็น ซี เนี่ยเคยถามพี่เอ่อ บี เอ ที่ แม็ก นะอยู่ประมาณ สิบ กว่าๆนะคะ สภาพผิวเนี่ยจะเป็นคนที่มีรูขุมขนกว้างนะคะ มีสิวขึ้น ปะปายยิ่งช่วงนี้ใส่แมสเนี่ยก็จะมีขึ้นตรงรอยแมสนะคะ แล้วก็มีตรงคางตรงนี้นะคะ แล้วก็สีผิวเนี่ยจะไม่ได้สม่ำเสมอ แล้วก็มีรอยแดงจะบอกว่าเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ลองใช้ตัวนี้ ครั้งแรกเนี่ยลองไปแล้ว เพราะว่าเจนอะอยากจะรีวิวอะไรที่แบบว่าไม่ใช่ครั้งแรก เพราะเวลาที่เราใช้ครั้งแรกอะรู้สึกว่าแบบเราจะมีความเห่อมานิดนึงอะทุกคน ก็เลยแบบว่าเอออยากลองใช้ก่อนสักพักหนึ่งนะแล้วค่อยมารีวิว จะได้แบบมีความเห่อน้อยลงนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวให้ดู packaging ก่อน packaging เขาจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ฟ้าเป็นเอกลักษณ์ของ Maybelline เลย แล้วก็เออเป็นให้ดูข้างๆ คือก็จะมีความหนานิดนึงนะ แล้วก็วิธีการใช้ก็คือกดตรงนี้เหมือน cushion ทั่วไปเลย ปุ๊บ ก็จะมีกระจกมาให้บานใหญ่มากนะคะทุกคน แล้วก็มีพัฟมาให้นะคะ พัฟอันนี้เห็นไหมบอกแล้วว่าลองใช้แล้ว แล้วก็เปิดออกมานะคะ เปิดออกมาก็จะพบกับตาข่ายอย่างนี้นะคะ เจนชอบมากเลยนะที่เขามี mesh แบบอย่างเงี้ย มันทำให้เวลาที่เรากด cushion ออกมา มันไม่แบบออกมาเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็เขาบอกด้วยนะว่าพัฟ cushion ของเขาเนี่ยเป็นแบบว่า dual bouncy นะ ก็คือช่วยกักเก็บ เนื้อ cushion ไม่ได้กินเนื้อ cushion นั่นเองนะทุกคน คือแบบจะได้เนื้อ cushion ในปริมาณที่พอดีเวลาที่แตะลงไปที่หน้านะคะ เดี๋ยวนี้จะมีการทดลอง cushion ด้วยนะ ก็คือไม่ได้ทดลองอะไรหรอก ก็ใช้ให้ดูในวันหนึ่งว่าแบบเอออยู่บ้านแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ย เพราะว่าช่วงนี้ก็ work from home ทุกคน study from home แต่จริงก็ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ตลอดอยู่แล้ว ก็เลยเออ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวจะกดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ขอเริ่มจากหน้าข้างนี้ก่อนละกัน อืม มีกลิ่นนะ น่าจะเป็นกลิ่นแบบว่า แอลกอฮอล์หรือเปล่า <laughs> มีกลิ่นชัดอยู่แล้วก็อ่ะทุกคนที่บอกว่าให้ดูสีนะ อันนี้คือสีขาวสุดของเขาแล้ว ก็คือเป็นเบอร์ที่แบบเขาเคลมไว้ว่าเป็นขาวชมพูใช่ปะแต่ว่า พอเจนลงไปอ่ะยังเข้มกว่าสีผิวเจนประมาณ เจนว่ามันครึ่งเฉดถึงเฉดหนึ่งอะแต่ว่าผิวที่ให้อะธรรมชาติมากเลยนะทุกคนดูดิ อันนี้คือข้างที่ลงแล้ว แล้วอันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ลง ตัวนี้เขาบอกว่าจะแบบว่าช่วยเบลอรูขุมขนนะคะ แล้วก็ให้ผิวที่แบบ matte สบายทั้งวัน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเจนว่าแบบเนื้อเขาอะใช้ง่ายแล้วก็พัฟก็นิ่มอยู่นะ แต่ว่าเจนว่ามันบางไปนิดนึง แต่ว่ามันก็เกลี่ยง่ายดีนะคะ แต่เนื้อผลิตภัณฑ์ใช้ง่ายมาก แล้วก็ดูผิวดิ ผิวสวยมาก เบลอรูขุมขนไหม เบลอประมาณนึง แต่ไม่ได้แบบขนาดว่าใช้ primer เดี๋ยวจะมาดูรอยสิวตรงนี้กันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะ เห็นจมูกเจนปะจมูกเจนเนี่ยจะรูขุมขนเยอะมากนะคะ แล้วก็แดง เดี๋ยวมาดูกันโอ้ทำได้ดีเลยนะ ความแบบธรรมชาติแต่ว่าช่วยซ่อนรูขุมขนของเขาอะคือเขาให้ผิวแบบแบบ I born this way คือแบบผิวสวยอยู่แล้วอะไรเงี้ย อ่ะ จะมาลงตรงนี้กันนิดนึงนะทุกคนที่เป็นรอยแดงๆ ก็ปิดรอยแดงได้ดีพอสมควรเลยนะคะ เห็นปะมันก็ไม่แดงแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวขอลงอีกชั้นหนึ่งตรงรอยสิวนะคะ อยากรู้ว่ามันบิวได้ไหม ให้ดูกันชัดๆนะ คือเจนว่าเอารอยสิวเนี่ยเราต้องใช้คอนซีลเลอร์นะทุกคน ตัวนี้นะตอนถือแต่งก็รู้สึกว่าเออ ก็ไม่ได้ใหญ่กว่ามือเลยนะ สบายดีพอดีมือนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเขาเคลมว่าให้ผิว matte ดูธรรมชาติ เจนก็รู้สึกว่ามันเป็นผิวแบบ matte นะ ไม่ได้เยิ้ม ไม่ได้ทำให้แบบหน้ามันขึ้นหรืออะไร แล้วก็ธรรมชาติไหม ธรรมชาติจริง ธรรมชาติมาก คือชอบชอบ finish มาก finish สวยมากจริงๆนะ บางเบาสบายผิวก็บางเบาสบายผิวนะคะ เบลอรูขุมขนก็เบลอนะ เบลอบอกเลยนะคะว่าแบบว่าตัวเนี้ยจะคุมมันตลอดทั้งวัน ซึ่งดูจากเนื้อแล้วเจนว่าอาจจะไม่ได้คุมมันขนาดนั้นนะ อันนี้แบบไปเปิดมาให้แบบว่าเห็นงานผิวชัดๆนะทุกคน คือผิวสวยนั่นแหละ แต่ว่าดูเฉดสีดิ คือ <laughs> ทุกคนดูสีคอเจน แล้วก็ดูสีหน้าเจน อยากให้เขาทำแบบว่าเฉดมากกว่านี้นิดนึงอะเพราะว่าชอบงานผิวมากเลยนะ แต่ว่าสีอะ ช้ำใจ เราสามารถใช้คอนซีลเลอร์ที่ขาวกว่าช่วยเอาได้นะคะจะขอเซตแป้งนิดนึงนะเพราะว่าเจนเป็นคนหน้ามัน แล้วก็แบบปกติเจนเป็นคนเซตแป้งเนาะ จะได้แบบว่าเจนจะทำให้มันเหมือน routine ของเจน ใช้อันนี้เลยนะ ตาม routine เลย คือปกติเจนใช้ตัวนี้ก็จะใช้ตัวนี้เซตเลย ตัวนี้เป็นสูตร translucent นะคะ จะเซต เอ่อใต้ตา แล้วก็ตรงนี้นะหน้าแก้มใช่ปะ แล้วก็ จมูก คางนะคะ อ่ะพอเซตแป้งแล้วมันก็จะมีความแบบ matte ขึ้นมานิดนึงนะ ขอทาลิปนิดนึง อันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะคะของ Espoir นะ สี Nutty ที่แบบ ตอนนี้กำลังเป็นไวรัลใน Twitter เป็นแดงอมน้ำตาลที่ ออกไปทางโทนเย็นนิดนึงนะ อ่ะ finish look เราประมาณนี้นะคะทุกคนวันนี้แบบเบาๆใสๆเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อนนะคะ มาดูกันว่าแบบว่าระหว่างวันจะเป็นยังไง วันนี้สั่งข้าวผัดแซลมอนของ Coffee Bean by ดาวมากินนะคะ ก็ ดูดีนะ มีคีนัวด้วย ฮัลโหลทุกคนมาอัปเดตผิวนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบหนึ่งทุ่มแล้ว ก็เจนแต่งตั้งแต่ตอนบ่ายโมงเนาะ ผิวมันยังดูแบบฉ่ำมากอยู่เลยอะแล้วก็สวยมาก คือทั้งวันไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เลยนะคะ อยู่ในห้องพัดลมเพราะว่าอยากทดสอบรองพื้นนะคะ แล้วก็แบบไปหนีบผมมาให้รู้สึกร้อนๆ จะได้แบบเหงื่อออก ซึ่งก็เหงื่อออกนะเห็นปะมีมีแบบเหงื่อออกอ่ะ ให้ทุกคนดูผิว นี่นะ คือเห็นปะผิวแบบธรรมชาติมาก ความมันมีไหม มีคือผิวมันก็ยังสวยอยู่ แล้วมันก็มีความคุมมันในระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าวันเนี้ยก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบ extreme ขนาดนั้นทุกคนคิดออกปะมีตกร่องใต้ตาตรงนี้ คือเจนจะมีแบบ เจนเป็นคนที่ร่องใต้ตาชัดมากว่าตรงเนี้ย ที่เป็นเส้นน่ะ คือยังไงก็ตกอยู่แล้ว อันเนี้ยเป็นเรื่องปกติ แล้วก็มีความมันที่ T-zone นะคะ แล้วก็ข้างข้างจมูกก็มีความมันเหมือนกัน น่าจะหลุดนิดนึงแบบนิดนึงนิดเดียว ตรงรอยสิวก็น่าจะหลุดไปนิดนึงนะที่คิดว่า เพราะว่ามันเห็นชัดขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตทีนึงตอนแบบว่าสักกี่ชั่วโมงดีเก้าไหมเก้าชั่วโมงแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงอะไรอย่างงี้น่าจะกำลังดี โอ้ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ก็ผ่านมาแปดชั่วโมงครึ่งเรียบร้อย ก็อันนี้นะเอา ไฟมาจ่อหน้าให้ดูเลยนะว่าแบบ เออหน้าเราเป็นยังไงบ้าง <laughs> อันนี้ขออนุญาตรวบผมเก็บแล้วนะ โอเคมันมีความมันแหละ เห็นได้ชัดเลยว่ามีความมันเพิ่มขึ้นนะคะ อ่าไม่ว่าจะเป็นหน้าแก้ม จมูก ข้างจมูกนะคะ เห็นเลย ข้างจมูกนี่เห็นชัดอยู่นะ เห็นปะ อืม แล้วก็หน้าผากนะคะ อืม ก็ช่วง T-zone แหละ อ่ะ มาดูเวอร์ชันปิดไฟกัน เวอร์ชันปิดไฟ โอเค คือมันมีความมันเพิ่มใช่ไหมคะ ขอโทษกระจก มันมีความมันเพิ่มแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้รูขุมขนเราดูชัดขึ้นอะคือ อันนี้ในในระยะแปดชั่วโมงครึ่งนะทุกคน เออ ถ้าแบบมันมันมากกว่านี้ก็อาจจะทำให้ เห็นรูขุมขนชัดขึ้นนะ แต่ว่าอันนี้ยังเป็นความมันที่สำหรับเจนที่เป็นคนหน้ามัน ก็ยังรับกับความมันนี้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวมาซับหน้ากัน เจนจะขอใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ปกตินี่แหละซับ เจนเป็นคนไม่ ซับด้วยกระดาษซับมันนะคะ เพราะว่า ได้ยินมาว่าถ้ายิ่งซับด้วยกระดาษซับมัน มันก็จะยิ่งมันขึ้นไปเรื่อยๆ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยซับหน้าอีกเลย <laughs> ได้ไหมอะไม่ได้ใช่ปะ อ่าเนี่ยพอซับด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ ก็มี cushion ติดมานิดนึงนะคะ คือ ติดมาเล็กน้อย ไม่ถือว่าเยอะมากนะคะ แค่ซับกระดาษทิชชู่เนี่ยก็ ให้ผิวที่เออสวยขึ้นแล้วนะ เออ ดูดิ มันดูไม่มันเท่าเมื่อกี้เลยอะทุกคน พอซับมันแล้วอะมันก็มีความหลุด ติดกระดาษทิชชู่ไปอะทุกคน ยังมีรองพื้นติดอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะเท่าตอนแรก เออ แต่คือซับแล้วไม่น่าเกลียดทุกคน คือดีเลยอะเดี๋ยวจะขออนุญาตมาสรุปตัวนี้นะคะ ก็คือ Maybelline Fit Me Matte and Poreless Cushion นะคะหนึ่งคือผิวมันสวยมาก สองคือมันเบลอรูขุมขนจริง สามคือมันติดทน ค่อนข้างติดทนได้โอเคสำหรับเจน แล้วก็สีของมันเนี่ยเจนว่ากลางๆ จริงๆมันไม่ได้ดู matte ขนาดนั้นอะแต่ว่ามันดูธรรมชาติ แล้วมันก็ดูเป็นแบบว่าเหมือนเออ ดื่มน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อวัน ดื่มน้ำอย่างเพียงพอต่อวันอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ได้ได้ความคุมมันขนาดนั้นอยู่แล้ว แต่เออจะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันไม่ได้เป็นแบบว่าเทรนด์ที่มาไม่ใช่เทรนด์ผิว matte เนาะ มันจะเป็นเทรนด์แบบผิวผิวผิว natural ซึ่งตัวเนี้ย มาแบบกับเทรนด์นี้มากๆเลย อ๋อลืมบอก แต่ว่าข้อเสียเดียวของตัวเนี้ยก็คือ <laughs> มันมีให้เลือกแค่สามเฉดสีนะ แล้วก็เป็นสามเฉดสีที่สำหรับเจนอะอยากให้เขาขยาย range เฉดสีมากกว่าเนี้ย เพราะว่าส่วนตัวทาแล้วมันก็ยังคล้ำกว่าสีผิวเจนไปแบบอย่างน้อยประมาณเฉดนึงอะก็คิดว่ามันเป็นสีผิวที่เหมาะกับคนไทยนะ คือถึงจะเป็นขึ้นชื่อว่าเฉดขาวอมชมพูอะแต่เจนรู้สึกว่ามันไม่ได้อมชมพูขนาดนั้นเลยอะคือมันก็ยังมีความเหลืองอยู่ อืม แค่มันมีอาจจะมีความติด neutral มากกว่าสีอื่นๆเท่านั้นเองนะคะ แต่ถึงมันจะคล้ำกว่าเฉดผิว ก็ยังชอบ finish มาก แล้วก็คิดว่าคงได้ใช้อีกอยู่ดี เออ ชอบจริงๆ ชอบมากๆ อยากให้ทุกคนไปลองกันนะ แล้วราคามันก็น่ารักมากด้วยอะมันอยู่ที่แบบสามร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท ตอนนี้ลดอยู่จากแบบสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากก็คือลิปติดทนมาก ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นที่ทาไปจนถึงตอนนี้ก็คือ เออ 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 ไม่หลุด ไม่หลุดทุกคน กินข้าวไปสองมื้อ กินน้ำแบบกินน้ำเยอะมาก จะเป็นคนกินน้ำเยอะนะคะ กินน้ำ กินข้าว กินขนมก็ เป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะ เจนจะลองใช้ cushion ตัวนี้นะคะ ออกไปข้างนอกดูนะ แล้วถ้าไงก็อาจจะเอามา insert ในคลิปนี้แหละ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ insert ไหม ฮัลโหลทุกคนสรุปได้ออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็วันเนี้ยก็ใช้ชีวิตในแมสทั้งวันเลยนะ ตรงคางมีเป็นแบบขุยขุยนิดนึง ไม่ใช่ขุยเพราะแห้งนะ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นคราบๆนิดนิดนิดอะเป็นตามแบบ ตามเหมือนร่องรูขุมขนเล็กๆของเราที่มีขนอ่อนๆนะคะทุกคน เออจะมีนิดนึงนะ แต่ว่าแทบจะมองไม่เห็นเลยนะ เจนก็แทบจะมองไม่เห็นนะ ตอนช่วงบ่ายมีเป็นคราบตรงเนี้ย นิดนึง เอามือไป warm ๆมันก็หายนะ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบวันนี้เปลี่ยนสกินแคร์ด้วยนะ เออ ก็เลยอาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วก็ความมันนะคะ ก็ให้ทุกคนดู มันก็มีความมันอยู่นะ แต่ว่าเป็นความมันที่ก็รับได้อยู่ไม่ได้มันมาก ช่วง T-zone นะคะ ที่ชัดมากนะ แล้วก็ข้างจมูก แต่งหน้าเนี่ยวันนี้แต่งตั้งแต่ตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงนะ ตอนนี้ประมาณสองทุ่มแล้ว ก็ผ่านประมาณเก้าชั่วโมงกว่าๆแล้วอะไรเงี้ย นี่นะจะให้ดูปริมาณที่ติดแมส ก็ ติดเยอะอยู่นะทุกคน ไม่ได้ติดน้อย ด้วยความที่แบบมันไม่ได้ matte มากอะเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปก่อนแล้วนะคะ จะไป clean ตัวเองแล้วไปล้างหน้าอาบน้ำแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามหรือว่า subscribe เจนนะคะ แล้วก็อยากให้ทำอะไรหรือว่าชอบคลิปแบบไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย